สวัสดีจ้า แม่ๆ สาวบึงกาฬเอาคลิปความม่วนความฮาของลูกๆ โตเกียวมิวสิคมาให้เบิ่งเด้อจ้า บ่ได้เบิ่งยาวๆ เด้อจ้า เบิ่งแบบตัดต่อบ่ได้ติดตอดไป แต่ว่าก็ม่วนก็มันก็ฮาคือเก่าจ้า ช่วงท้ายๆ ก็จะเป็นการฉลอง การฉลองแชมป์ ผู้ใดได้แชมป์ได้หยังก็ไปเบิ่งกันจ้า เกมแต่ละเกมนี่ ผู้ใดบ่หัวนี่ แนะนำให้ไปพบแพทย์ เป็นซึมเศร้าแล้วคันบ่หัวพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งคลิปจ้า
ษาไข่มังกร เริ่มค่ะ ตึง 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 ไปแล้วค่ะ ยังไงคะ ยังไงคะ สีชมพูลุกหนักมาก สีชมพูลุกหนักมาก ไปแล้วค่ะ สีเหลือง สีเหลืองได้ไหม สีเหลืองหลุดพ้นมาได้นะคะ สีเหลืองหลุดพ้นมาได้ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังรุมสีเหลือง ทุกคนกำลังรุมสีเหลืองอยู่ค่ะ สีเหลืองจะรอดไหม สีเหลืองจะรอดไหม หางแถวดีๆ นะคะ อย่าแตกแถวนะคะ อย่าแตกแถว มือไปด้วยกัน วิ่งให้ทันค่ะ เบาหวานความดันเอาไปด้วยนะคะ อย่าทิ้งเบาหวานความดันไว้นะคะ สีเหลืองยังไงคะ สีเหลือง สีเหลืองขาดไหม ขาด ยังไงคะ สีเหลือง สีเหลืองแพ้ค่ะ สีเหลืองออกไปจากเกมนะคะ สีเหลืองนะคะ ตอนนี้เหลือสีชมพูและสีฟ้าค่ะ เหลือสีชมพูและสีฟ้านะคะ สีชมพู สีชมพูยังไง สีชมพูหัวแถวนำทีมโดยคุณก้าวมาอยู่ค่ะ สีชมพูหัวแถว ใช้กลยุทธ์ดันออกจากเส้นนะคะ เริ่มแล้วค่ะ
ชอปเปอร์อ้อมไปหลัง
สีฟ้า สีฟ้าหัวแถวคือใครคะ คุณฟุกนะคะ ระวังนะคะ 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 กรรมการห้าม ห้ามแยก แยก แยกค่ะ กรรมการแยกค่ะ กรรมการแยกก่อนค่ะ แยกก่อนค่ะ อย่าตีกรรมการค่ะ ไปอยู่คนละฝั่งค่ะ เอาแล้ว เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ มังกรรักษาไข่นะคะ ไม่ใช่มวยปล้ำนะคะ ยังไงคะ ชมพูขาดแล้วค่ะ ชมพูแถวขาด ชมพูแถวขาดค่ะ และเกมนี้นะคะ สีฟ้าได้ 2 คะแนน ชมพูได้ 1 คะแนนค่ะ สีเหลืองไม่ได้คะแนนนะคะ
Work work teamwork teamwork
เสียงชะนีจากไหนคะตอนนี้ ค่ะ ไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้ว ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มนะคะ ทั้งหมด 10 คนด้วยกันนะคะ ทีมศิลปินและแดนเซอร์ รวมไปถึงอาจารย์นักดนตรีและทีมเบื้องหลังจากโตเกียวมิวสิคค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังลำเลียงความห่วงใยนะคะ ส่งมาว่าไม่ได้ฉันติด ติด ติดไหมคะ ติด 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 โอ้ ติดคนละติดนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วค่ะ ส่งห่วง ห่วง ห่วงชิดกันค่ะ ห่วง อย่าห่วงให้ห่วงติดกันนะคะ อย่าให้ห่วงสัมผัสกันนะคะ อย่าให้แต่ละห่วงสัมผัสกันนะคะ ห้ามให้ห่วงสัมผัสกันนะคะ ห้ามให้ห่วงสัมผัสกันนะคะ ตอนนี้สีฟ้านำค่ะ ตอนนี้สีฟ้านำค่ะ ชมพูตามมาค่ะ สีเหลืองติดพุงอยู่นะคะ สีเหลืองติดพุง ติดนมเจนนี่ด้วยค่ะ สีฟ้าหมดแล้วนะคะ สีฟ้าหมดแล้วค่ะ สีฟ้าหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่าใครจะได้ 1 คะแนน ใครจะได้ 1 คะแนน สีชมพูหรือสีเหลือง สีชมพู สีเหลือง สีชมพูหรือสีเหลือง ยังไง ยังไง ยังไงคะ ใคร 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 มืออย่าหลุด มืออย่าหลุด ใคร ชมพู ชมพู ยังไง ชมพู ยังไง ชมพู เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง และเกมนี้นะคะ สีฟ้าได้ไป 2 คะแนนนะคะ รวมเป็น 4 คะแนนค่ะ และสีชมพูได้อีก 1 คะแนนค่ะ มาแล้วค่ะ เอ๊บ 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 ให้กวาง เออ เอาขากวางด้วยลูก เออ เออ ยังไงคะ ยังไงคะ อย่าทอดที่ โอ้ หัวสัก หัวสัก กระเทียมดอง ดอง กระเทียมดอง เออ อย่าหัวสัก <laughs> ระวังค่ะ ระวังค่ะ ระวังคอแตก ระวังนมหลุดบล็อกนะคะ ระวังนมหลุดบล็อกนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ยังไงคะ ยังไงคะ ด่วนค่ะ ไหวไหมคะ ไหวค่ะ เออ เออ กระโดด เออ เออ น้องกวาง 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 ซีแกรม ซีแกรมแบ๊วมาก ซีแกรม ซีแกรมทุ่งลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์ ซีแกรม ลีโอยังไง โอ้ โอ้ หัวสัก หัวสัก มาค่ะ อาจารย์ตุ่นหน้ามืด หน้ามืดแล้ว ทำอีก ทำอีก โอ้ย มาค่ะ มาค่ะ กระโดดนะคะ ให้น้องขาน้องติดพื้น ใครก่อนคะ ใครก่อนคะ
ครูแน็ก ครูแน็กขาสั้นโดดเร็วมาก
ดิฉันขอย้อนภาพ ทีมหนูแฮมสเตอร์ของเรา ทีมไหนพาสมาชิกทุกคนเข้าเส้นชัยได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะ ห้ามผ้าหลุดออกจากมือ ห้ามเท้าออกจากผ้า และห้ามให้ผ้าขาดเด็ดขาดนะคะ พร้อมแล้วสำหรับเกมหนูแฮมสเตอร์ สำหรับรอบนี้รอบชิงชนะเลิศนะคะ สำหรับเกมนี้ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ มาแล้วค่ะ ระวังนะคะ ผ้าหลุดไหมคะ ผ้าหลุดไหมคะ ขาอย่าออกจากผ้าค่ะ ขาอย่าออกจากผ้านะคะ ขาอย่าออกจากผ้านะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไง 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 ระวังผ้าขาด ระวังผ้าหลุด ระวังล้มค่ะ สีเหลืองออกมาแล้ว สีเหลืองฟาวแล้วค่ะ สีเหลืองฟาวแล้ว สีฟ้าที่ 1 ค่ะ ชมพู 2 แม่เหลือง 3 ค่ะ สีฟ้ารับไป 2 คะแนนค่ะ สีชมพูรับไป 1 คะแนน และสีเหลืองอีก 0 คะแนน
ต่อไปนะครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ สีเหลืองถามสักนิดนึงค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ยอดเยี่ยม สีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่
ได้แก่
สี สีชมพูค่ะ รับถ้วยนะคะ รับถ้วยนะคะ จากบอลได้เลยค่ะ
เดี๋ยว อันนี้
ถ้วย
ถ้วย
ค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ถ้วย รับถ้วยรางวัล
ถ้วยอ๋อโอเค
นะคะ รับถ้วยรางวัลจากบอสนะคะ เป็นพาเหรดขบวนพาเหรดยอดเยี่ยมนะคะ
ยิ้มสวยมั่นใจฟินเน้น
จากสีชมพูค่ะ และเชียร์ลีดเดอร์ยอดเยี่ยม กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ยอดเยี่ยมได้แก่สี
ได้แก่
เอาใหม่ค่ะ โอ้ย ฉันสิปรับทัศนคติมือกล่องใหม่อยู่ตรงนั้น สำหรับกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ยอดเยี่ยมได้แก่สี
สี
เหลืองค่ะ รับถ้วยนะคะจากบอสค่ะ แต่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  เออดีมากนักดนตรีดีมาก
เมื่อยมือกลอง ดีมากครับ
และ
เปล่าแก้มแดงเฉย
เออของเราใหญ่ไหมคะ และถ้วยใหญ่ของเรานะคะสำหรับนักกีฬายอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งจะได้รับรางวัลมูลค่า 10,000 บาท
แก่
สีฟ้าค่ะ ถ้วยรางวัลใหญ่นะคะ
พร้อมบัตรว่ายน้ำที่ฟาร์มจระเข้
อันไหนถ่ายภาพรวมทุกสีหน่อยนะคะ ชมพูฟ้าเหลืองไหนขอดูถ้วยแต่ละสีด้วยนะคะ ถ้วย
ตาอยู่หน้าเด้งดึงจนว่าไอ้ตกตาลึงนำหาเด้งดึงบ่พอ พวกใจไหลเด้งจนว่าอยากเสียน้ำตะแกะจอรอไปหาทั่วงานก็บ่พอเหตุจังใดนอสิพอคนงามงามงานลูกศิษย์เพิ่นก็ว่าบ่เห็นก็เลยทำใจเย็นเย็นและอยากไปเห็นสไลเดอร์บินขึ้นไปหาหอดทั้งซิกซากันหาบ่เจอจักว่าน้องไปอยู่สิไอหาบ่เจอดอกเด้อคนงาม
ผู้บ่าวคนสนั่นเสียงดังปังลุกผู้บ่าวคนที่สนั่นพุ่งทะยานไปแตกอยู่ห่างก็เลยอย่าสั่นสายคือจังไงอยู่ใส่ต้องใจเจ็บข้างล่างนั่นละพักข้างไปใช่ลืมโกรธเรื่องของเราละของเก่าของเกิดเพราะกระเทยเดี๋ยวบอกให้นั่งเศร้าห่วงหา
ว่ามันไม่ได้แพงหน่อยดัง เสียงดังสนุกอาจจะบอกไอ้สุขใจของเราลมเรือให้เมียอย่าเมาให้เอาตัวน้องเอาให้ยิงเอามาเอากระแตจะงอแง่ให้โมถูกแต่ผู้นั้นบ่พอแล้วพอเศร้าพอมาเมาพน้ำเก้าน้ำของไว้เอาสองเอาสามไปแดงลำไปเลยนะ ทำไมน้ำไหลอย่างสูงเอาว่างในบางจะมัวเป็นกระดาน ลมเป็นดินนะทั้งกินทั้งจมมาสร้างลมให้นอจับคอเสียงฟังเสียงก็เถียงกันกันเด้อ ซอยไว้จุดพูนพูนเพียงจ้า
น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสนิทแต่มองมันทำถึงใจพี่ก็ฝรั่งสังสอนเมื่อนี้ก็มาถึงเดือนสองบ้านพี่น้องฟ้าแฝดเดียวกันบ้านพี่น้องฟ้าแฝดเดียวกันมาในใจกันติดเดียวที่มาเฟือ ใจฝืนไม่ได้เคยปวดแสบแสงมันยังเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป อย่าให้ลืมลืมเขาได้อย่างไรเห็นต้องตาแล้วไงไม่ไว้บาดใจได้ แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เราน่าได้ดอกเบี้ย ฝากประจำบ้านคนให้เรา ส่วนเธอได้กับสาวสองแน่ อกแข็งมีแฟนเสียทางอกแข็งมีแฟนเสียทางปัญญามันราคาโตไม่ใช่รักแท้เรียกแกเอาไว้
เพียงเรือน้องกันเอ้ยพูดกันมันเก่งล่าอย่าที่สุดมันเหนื่อยมาขอมาขอบอกบาไม่ใช่เชียร์จนหอดก่อนไปนุ่มตีผ้าอย่าแพ้ นุ่มตีผ้าอย่าแพ้ อาอย่าเรือจากโลกแข่งขัน อาอย่าเรืออย่าเรือจากโลกแข่งขันโลกแข่งกันมันทุกคนต้องเอาใจ
ก็สงสารกันยังขาดอยู่นำและผู้สังกัดและเตือนเขาใส่ใจ
รักแห่งห่วงใยอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราคือพระผู้เรา
คนไม่ไกลก็ไร้วี่แวว เหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอิ้นแอว สุดท้ายไอ้หมดปากแก้วที่จะได้เธอกลับคืนมา เหมือนบันกำตาก็แค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีใจคนหนึ่งอยากเพ้อฝันรอวันสบตา อยากให้เธอหวนคืนกลับมา ถามนะแม่
ยอมรับว่า และจำนนต่อหลักฐาน ย้อนว่ามีแฮงบ่แบ่งและปาอีกไผที่ยังยังมีความยังตัวใด จังใดก็เด้บ่ได้ ก็ย้อนว่าบัดเอิงบ่โคมีใจต้องการ
แฟนคนเดียวว่าตายหาเอาใหม่ แต่ความสุขทางใจ คือได้ใส่หมอลำ ยามอยู่ใส่พอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้ามาเปรี้ยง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  บ่เคยอีกจักเทื่อ แก๊งสาวเสือเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสักสาดสักเสือ ย้อนมันเปิดเผย ย้อนที่คุณไงบอก อ้าว ไง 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 ไงบอก มันหวังกันให้ใส่มาทักไปกันบ่ว่า โลกกระจ่างให้คนเดินดูแลเบาแม่แลเสียงดังคือทางล่างใจดำ บางคนเบาแต่ผมเสียเจ็บเมื่อโอ เอาเมียเพียคิดจนตายคือผู้ใต้ความดงโหคงที่เดิม คิดอยากเลิกเอาคนใหม่มานอนที่ คงเป็นเพียงความฝันฝันใจในคำเบา
ไปทีละห่วงนะคะ ปรึกษากันค่ะ ให้เวลาปรึกษา 1 ชั่วโมงค่ะ เริ่มค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับห่วงแรกนะคะ สำหรับห่วงแรกนะคะ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไป อย่าขยับ อย่าสลับตำแหน่งค่ะ คุณก้องค่ะ คุณก้องกลับมาที่เดิมค่ะ คุณก้องกลับมาที่เดิมค่ะ ยืนอยู่กับที่ค่ะ ห้ามไปไหน ห้ามไปจากที่ตัวเองค่ะ ไปค่ะ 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 ตอนนี้สีเหลืองนำค่ะ ตอนนี้สีชมพูนำนะคะ เมื่อสักครู่สีชมพูนำนะคะ สีเหลืองตามมาค่ะ สีเหลืองตามมา สีฟ้าติดพุงอยู่นิดหน่อยนะคะ สีฟ้าติดที่พุงอยู่นิดหน่อยนะคะ ไปทีละห่วงนะคะ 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 ไม่งั้นจะงงนะคะ ยังไงคะ ยังไง สีชมพู สีชมพูทันไหม นมยังไง นมสองเต้าเลย สีชมพูยังไง ฟาดนม นมเข้าหากันเป็นเต้าเดียวแล้ว สีฟ้า สีฟ้ามามืด สีฟ้า สีเหลือง สีเหลืองค่ะ และสีชมพู